ตะเวนลงแล้วพี่น้อง ตะเวนลงแล้วมืดแล้ว กลับบ้านละเด้อบาด เอาว่าเบิ่งคนบัดนี้ปื๊ดคนแม่แม่มหยังมันหลาย ป๊าดคนพี่น้อง อู้ น้องเอ้ยพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งคน ป๊าดพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งคน เบิ่งจั่งซี้คือจั่งบ่หลาย เบิ่งอยู่ในนี่คือจั่งบ่หลายแต่ว่าบัดเบิ่งอยู่ในอัน อันเบิ่งไอ้อันสดๆบาดนี้พี่น้องปื๊ด คนกำซึกมึกอยู่เบิ่ง อยู่ในน้ำก็พออยู่ในน้ำแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งพี่น้อง
จับหัวแน่น
เออคนจะได้มาโพดมาโพด โอ้ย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  เออเออแล้วเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพราะปานเอาบุญเอาโลดแล้วเบิ่ง ปานว่าเอาบุญได้แล้วเนี่ยแล้วเบิ่งเอ้ยพี่น้องแล้วเบิ่ง เบิ่งคน พองนอนพองนั่งพองอากลากอยู่ปื้อ เอ้ยเบิ่งคนพี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ยอยู่บนละสวนเพราะปานว่าอั่น เพราะปานว่าเอาบุญมานี่แหม่ โอ้ยตายตาย พุ่นน่ะพูนไปฮอดหาดอันนั้นพุ่นน่ะ ไปฮอดหาดไอ้ หาดโลมาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง โพดโพโอ้โอ้ยางตกสูงตกต่ำไปละยายหกก็ได้ ถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง สวนคน เอ้ย ก็จะได้มาโพดมาโพ ตกสูงตกต่ำไปละย่างก็ได้ ตะเวนลงแล้วตะเวนลงแล้ว ตะเวนลับลงแล้วทุกคน โอ้ยพี่น้องระวังระวังระวังคน พี่น้องป้องไป เอ้ยอย่าบ่นสอน อย่าบ่นสอนคนพี่น้อง โพดก็เกินแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง ปื๊ดคนยังไดมาโพดมาโพด โอ้ย คักแน่มื้อนี้แม่ปื๊ดกำซึกมือกะโลด ช่วงห้าโมงหกโมงเลยนี่พี่น้อง หกโมงหกโมงแลง โอ้ยยางสูงยางตกยางต่ำไปเอาละเอาละไปละเมื่อบ้านละเด้อ เด็ดเด้อ เอ๊ะเดิน หน้าหาดพี่น้อง หน้าทะลุลงมาหน้าหาดบัดนี้โพดโพอีหลีเด้ ระเบิงคนอู้ยระเบิงรถพี่น้องฟ้องไป เบิงโรงแรมแถวนี้บัดนี้ แถวนี้จะเป็นร้านอาหารจะเป็น จะเป็นร้านอาหารจะเป็นร้านนวดจะเป็นไหนเนี่ย แต่ว่าตะเวนเนี่ยจะบ่ค่อยมีคนเพราะคำมาจะว่ารถมาแตะใสระเบิง โอ้ยเพลงเก่าอันนี้กูละห้ามึงเลย อันนี้เป็นร้านอาหารพี่น้อง โอ้ย เอิ้นซอยอีหยังดอกนี่ เดี๋ยวพวกก็บ่รู้คือกันว่าเขาเอิ้นซอยอีหยังนี่ โรงแรมบียอนอีหยังนี่ล่ะ อันนี้รถสิไปไสล่ะนี่ อันนี้เป็นรถอีหยังน้อนี่ โอ้ย คือกินแล้วกินเนี่ยบนสิห้า พี่น้องเอ้ย โอ้ รู้แล้วรู้แล้ว โรงแรม รายาบุรีป่าตอง โรงแรมรายาบุรีป่าตอง โอ้แม่นที่เขาว่า โรงแรมของอัน ของอันฟ้าซ้ายหรือเปล่าวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยโอ้ยเอาสำเนียกก่อนพี่น้อง ลงโรงแรม สวยงามมาก
Stop.